พ่อค้าติดราคาตู้เย็นไว้เจ็ดร้อยบาท เมื่อขายจริงลดให้ สามสิบเปอร์เซ็นต์ พ่อขาย พ่อค้าขายตู้เย็นในราคาเท่าใดครับ วิธีทำ ก็เหมือนพ่อค้าขาย ขายไปในราคา เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของเจ็ดร้อยนะครับ เพราะไม่ได้ขาย ไม่ได้ขาย ร้อยเปอร์เซ็นต์ ถ้าเขาลดให้ ก็คือปกติเจ็ดร้อยก็คือ ลดให้ ลดให้ก็คือ หนึ่งร้อยลบสามสิบ ก็เหลือ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ เอาง่ายๆ ทำให้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ลบสามสิบเปอร์เซ็นต์ เท่ากับ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ พ่อค้าเขาขายไป เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ก็เอา เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือ เจ็ดสิบ ส่วนหนึ่งร้อย ก็มาคูณกับราคา ราคาที่ตั้งไว้นะครับ มาคูณกับราคาที่ตั้งไว้ก็คือ เจ็ดร้อยนะครับ ก็ พ่อขาย พ่อขาย ขาย เนี่ยอ่ะก็ตัด ตัด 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 เจ็ดเจ็ดสี่สิบเก้านะครับ สี่สิบเก้า เติมศูนย์หนึ่งตัว พ่อค้าขายตู้เย็นในราคา สี่ร้อยเก้าสิบบาทครับ